โฟร์ทรี โฟร์ทรี เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพพืช ดูดซึมเร็ว ผ่านทุกส่วนของพืช ทำให้พืชแข็งแรง รากแผ่ขยาย พืชโตเร็ว พืชหากินเก่ง ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาล เป็นทางรอดและทางเลือกพี่น้องเกษตรกรในช่วงปุ๋ยแพง น้ำมันแพง และข้าวราคาถูก ที่หนึ่งช้อน ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นผ่านทางใบ ฉีดพ่นได้ หนึ่งไร่ โฟร์ทรี หนึ่งซอง ผสมน้ำ แปดร้อย ลิตร ฉีดพ่นได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่ ใช้โฟร์ทรี ต้นไม้พืชผลแข็งแรง ให้ผลใหญ่ดกนะและรสชาติอร่อย และให้สีสันที่สวยงาม พี่น้องเกษตรกรยอมรับเพิ่มผลผลิตลดต้นทุน และเพิ่มรายได้